ศึกกัลโช่เซเรียอา อิตาลี เอซีมิลานเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานเวลา 1:45 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านเอซีมิลาน 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 กม เสมอ 3 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 42 ประตู เสียประตู 28 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 16 เกม เสมอ 3 กม แพ้ 1 เกม ยิงประตูได้ 44 ประตู เสียประตู 12 ประตู มาต่อกันที่ค่าเฉลี่ย status ของทั้งสองทีม เริ่มกันด้วยทางฝั่งของเอซีมิลาน ครองบอลอยู่ที่ 55%จ่ายบอล 86.6% คลีนชีต 53%โอกาสยิงประตู 87%โอกาสเสียประตู 47%มีประตูในครึ่งแรก 73%เสียประตูในครึ่งแรก 20%โอกาสมีประตู 33%โอกาสพลาดทำประตู 13%มาต่อกันที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน ครองบอลอยู่ที่ 55.7%จ่ายบอล 87% คลีนชีต 60%โอกาสยิงประตู 100%โอกาสเสียประตู 40%มีประตูในครึ่งแรก 73%เสียประตูในครึ่งแรก 20%โอกาสมีประตู 40%โอกาสพลาดทำประตู 0%สถิติการเจอกันทั้งหมด 78 ครั้ง ทางฝั่งของเอซีมิลาน ชนะ 25 ครั้ง เสมอ 20 ครั้ง แพ้ 33 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 95 ประตู เสียประตู 111 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน ชนะ 33 ครั้ง เสมอ 20 ครั้ง แพ้ 25 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 111 ประตู เสียประตู 95 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเอซีมิลาน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.10 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.40 ประตู มาต่อทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.60 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเอซีมิลาน แพ้เอเอสโรมาด้วยผลสกอร์ 2-1 เสมอกับซัสซาโลด้วยผลสกอร์ 3-3 แพ้เอเอสโรมาด้วยผลสกอร์ 1-0 ชนะเลเช่ด้วยผลสกอร์ 3-0 ชนะฟิออเรนติน่าด้วยผลสกอร์ 2-1 มาต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานผลงาน 5 นัดหลังสุด เสมอกับกายารีด้วยผลสกอร์ 2-2 ชนะอูดินเซ่ด้วยผลสกอร์ 2-1 ชนะออมโปลีด้วยผลสกอร์ 2-0 เสมอเอมโปลีด้วยผลสกอร์ 1-1 แพ้แอตเลติโกมาดริดด้วยผลสกอร์ 2-1 ต่อกันที่ผลงานในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งเอซีมิลานลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด อยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนมี 69 คะแนน ชนะ 32 ครั้ง แพ้ 5 ครั้ง เสมอ 6 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของอินเตอร์มิลานลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด อยู่อันดับที่ 1 ของตารางคะแนนมี 83 คะแนน ชนะ 26 ครั้ง เสมอ 5 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของเอซีมิลานจะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็น ไมแมยอง กองหลัง 4 คนจะเป็น เตโอนานเดส ฟิกาโยโทโมรี มาเตโอกับเบีย ดาวีเดกาลาเบรีย กองกลาง 5 คนจะเป็น อิสมาเอลนาเซอร์ ยูนุสมูซา ราฟาแอนลีเยา รูเบนลอฟตัสชีค คริสเตียนพูลิซิต แนวรุก 1 คนจะเป็น ออลิวิเยชีรู ทางด้านของอินเตอร์มิลานจะมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะเป็น ยานซอมเมอร์ กองหลัง 3 คนจะเป็น ยานออเรลบิเซก ฟรานเชสโกซาโก อเลซานโดรบัสตานี กองกลาง 5 คนจะเป็น มาเตโอดาเมียน นิโกโลบาเรลล่า ฮาคานคันฮาโนโกล เฮนริโคมคิตายาน เฟเดริโก ดิมาโก แนวรุก 2 คนจะเป็น อเล็กซิสซานเชส มาคุสตูราม ผลงานการเจอกัน 8 ครั้งหลังสุดจบด้วยที่เอซีมิลานชนะไป 1 ครั้งอินเตอร์มิลาน ชนะไป 6 ครั้งและเสมอกันไป 1 ครั้ง AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่อินเตอร์มิลานจะเป็นผ่านชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่อินเตอร์มิลานชนะเอซีมิลานด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ